มหาสมัยสตรอวเมสตังอิจังสมัยยัมปะวาสกสุวิหารดิกัตถิวิชุสงั์มหาวันเดมหาตาที่โหตังคคนาสติมปันตุอเตหิสปิโกสเตหิสเตหิวะอราหนเตหิตาสหิจะโลกัตาตุหิ คืตาเยบุเยนั้นนิปิตาผลติพระกวันตังทัาสะนายะทิ่กุศกัญจากอะระโขจตุนังสุทาวาสก,กาวิจารเววาอิเตธะโหสีเออายังโขพระภา,าวาสักเตสุวิหาลติกปิลวะัตุเสมมหาวิเนมะหตา พิภุสังคัญจะตัดิมันจะนาเ,เตปิภูสเตปิสเตวะอาหันเตท,ทาสาัยชะโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุติพระขวันตังทาสานายะพิภุสังคัญจะยันโนานะนัยยมปิเยนะอภพวาเตนุปัสสังค์จะมียามะ ุกปสังกมิทวาพัะกวตุสันติปิปัจีกาคาถาภาศสยามาติอธทะโตาเทวตาเสยยาถาปีนามาภาลาโสรังสรสามันชิตังวาพาหังปาสาเนยะปะสาดิตังวาพาอัมสัมมิเชยะ อ,อีวะเมวะสุทธาวาเสสุทสทเทวิอันตานายิตาพรภาวะตัวปุระโดปาตุราหังสุหะทะโสตาชิวตา,าพระอวันตังอภิวาทีดาวา <c oughs> เอากิกะนเอิกะมันตังหังสุเอิกะมันตัง,งติง ตาโผเอตาเทวตาพระครรภโตทันติเกีอิมังค์ฐานอาทาสิมหาสมมโยแปาว่านักสมิงเทวกายาสามาคตาอาทาัตามิอิมังธรรมมสะมายังทากิตายะวะทากิตายวะอาปะอาชิตา,า,าสามทันติ ตตอะตโนอาปะราเทว,วตาปะควะต,ตุสันติเกียมังคาทางอาติตาตะภิขาโพสนาทะหันสุติตังอัตะโนโอุชุกามะกังสุสารวตริเยจานิพระเอตาวาอินทริยานิรักขันติปังทิตาติ อาตะโกอัปปาราเลวตาพระภวตุสันตินกีอิมังคายังอปาสีเยตวาคีลานเจตวาปลีคังอินท่าขีลังโอหะจะมะเมชาติจะรันติสุอาวิมาลาจักขุมตาตุลานตาสุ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 สนาทติอาตะโกอัปปารา ถือว่าตาปะปะวตุสันติเกอิมังคาทางอาบาสีเอเกจิวุฒังสระนังคาตาเซนะเซพระนุสันติอะอายาบูมินภายนะมนุสังเทสังเทวกายังปาริภูเวสันติติอาจักรภปะวะบิคุอามันเตสิเยโอยะนะพิคเกวีฆาตสุ โลกาธาตุสุเทวตาสังนิปติตาโนติตถาคตังทัสสะนายาปิภูสังขันต์จัตเยปิเตวิเกเวอเหสุงอติตามาตานังอาราันโตสามาสังคุตาเตสัมปิปะขวัตังเอตตาปรมาเยวะหรวาตาสันนิปติตาอาหิสุงเสยยาธาปินายางเอตนาหิเอเยปิ เทพีกะเวพรวิสันติอนาคตกตามัฏานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสันติอรหันตานังอิตะปะหะมายีวะเทวตาปังญาปิตาภรวิสันติเสยยะถาบิไมหังเอตินะกเอตะระหิอาติคิตามีพิกะเวเอวะกาญานังนามิจิตายิสัมี พิกเวเทวกายานานามานิเทสิสามิพิกเวเทวกายานานามานิสังสุนาหาสุทากังมะนะปิกโรถาปาปิสาณิติเอวังพันเตติโคอิโคภะข้าวตโตปัสโซุสบะปาวาอิตะทาวูจา สิโลกมัสกัสเมยะตาอุม,มาตาทาสิตาเยสิตาสิลิขะาพะาวังปติตาตาสามาธิตาวุตถีหาวะสันล,ลีนาโลมะหังสาธิสัมพุโนโอทาวตามนานาสุธาที่ประสัมน,นามานาวิลา ปิยปันจะตเตยัตตวาวะเดกะปิลวัตเตเวสัตว์อมันและยิยะธาสัทธาสาวกิเตเนระตีเทวกายาภิกันตเตวิชานาดาภิกาโวเตจะอาตัปมะฆะอุสุตวาพุทธัสตาสนังเตสัมปะตุระหงยาณังอมนุสาระทกสะนังอัต เอกสัตตะมัตตุสหัสสังอาตปะายตังเอกสหัสสานอมนุสสาธัมทัสงอัเนัตมัุิสาสะภาอุตาอหังปัญจะังอภิญญายะภิตวาะจะุมา สัตว์อมันติยะสัตตาสาวกีสระเนรติทิวัตยายพิการตาติวิชานาถาพิอโฮเยโฮนิกตะยิสเมชิราหิอนุปภัสสัตตาสาวะยะขะวะยะขาอุมากราบีละวัตถวา อิทิม <ma> ันโตเชติมันโตนวันโตยขาสินโนโมทานาอภิกรรมพิขูนางสมิติวานางจะสภารษาเมะวตายะานานตวันนิโนอิทมันโตเุติมันโตนวันโตยาสิโนมทานาอภิกรรมพิูนางสมิติวานาสาตาทิยาตบิ อหัสยาคานาณตะวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวันละวันโตยัสตสิโนโมระมานาอภิกรรมุงพีกูังสมิสติวนังเอเจเตอิเจเตโสะปะอาหัสยาคานาณตะวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวันละวันโตยัสตสิโนโมระมานาอภิการมุงพีกูนังสมิติวะนัง เ้วสามิตาปัญจตตายาฐานานตะวันนิโรอิิมันโตชุติมันโตวันละวันโตญาสสินโนมูลนานาอิกาังพีกูนานสมิสติวานกุมพิโรราชาขันธ์โกเวปูล拉านิเวสนังพิยูนันตตาตหดสังยาฐานาสายยุปาติ ภูมิโรราชาคาใหญ่โกโสปาทาสสมิติวะนัอุริมังจะทิสังราชาทัตตาลัตโอปะสาสติอันทาพานางอธิปติมหาราชายัสัติโสปุตตาปิตัสาภาโวอินทนาณานะพลาีทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสัสิโนโหท้ามานาอภิกามุภพิภูนางสมิสตงวะนั ถ้าินันจะที่สังราชาวิรุณโหตัดปะาตาสติภูมิพันธานานัตถิติมหาราชายาัสสิโสุตตาปิตัสตาหัววิงทนามาม,ามหาพระลาอีที่มันโตชุติมันโตว,นวันวันโตยักสามสิโนโมทมานาอธิการม,มุงพิขูนันสนิจติงวนันป้าฉิมันจะที่สังราชาวิรุป,ปะโขปะตาสติ นางพานางอธิปติมาราชาสาติโสอุตตาปิสาพาโวอินทรนามาแม่พระลาอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยาติโนโมทามาอาภิลกามที่กูดังแต่ไม่จริงว่านางอุตตระจะดุหนังานาเวโรสัมปันธาติยากานางอภิปติมหาราชา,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 ายาติโส ปุตตาปิสัสสาภาหวอินทามามหาภาลาอิทิมโตชุบิมันโตวันนาวันโตยัสสาสิโนโอทัมานาอภิษกามงพิคูนังปนิสิงวานังอุลิมาพิสันทัสลาโถทักษิเนนะวิลุหะกูปัจชิมาปชิเนะเนะวิลุปะกูเวโรอุสรัง ที่สังจตารโตรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันละมานาอัตงสุวะเนกปิละวัตถเวติสังมายาวิโนทาสาอากูวันจานิกาสถามายากุเนทุวิเทเวเนทุวิภูจะภูตุสหจันทโนกามเสโตจะ กินน้ำมันทุนิมันทุจะปะนาโดโอปะมัดโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตะเสโนจะอันทัพโพนโรลาชาชาโนตัตโวอาคูปัญจะสิโวเจวะเตมพาโลสุริยวัชชตาเบเต จันเดจจะราชาโนคันธัปปะสหและชุติโมธมานาอภิการมพี่กูนาสนิสิงวนาอาทากูนาภาสานาคาเวสนาสหตัชกาการพาลาสัมนาราภูสายาพาสหายาติยิยาโมนาทัตาลาทาจะอาภูนาคายัสสิโน อิราวันโดมหานาโกโสปาคาสมิติงวานางเยนาคาราเชสหาสหาลัติทิปาทิชาปัจกิวิสุทธาจักโเวหายาสาเตวานามัชจปัตตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสะนามังอภิยันตาทานาคาราชานามิสุปปันนาโต สีมาร์กาติพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัตวะหายันตานาคาสุปันนาสุรนะมากะกังสุภูทังที่ตาวาชินาหัตเทนะสุมาสะมุทังอาสุราปิตาภาตโลวาสะวัสเตเตอิทิมันโต ยัสสิโน,โนกาละกัญญามหาพิสามาอสุนาธานาเวหะตาเวปจิติสุจิตติจะปาหาราโทนโมจีสหตันจะพระลิบุตรานังสะเพเวโรจะนามกาสันดานิสวาพาระเด่นตีนราโหพัถะโมพาโาม มาโยธานิพันพันตีพิคูนางสนิทิวานาอโิจะติวาปทฏวีจะเตโชวาโยูาถาคะูงวัรุณาวารุณาเทวาสูโมจายัสสาสานสหเมตตากรุณายาหิกา อาูเดวายาสัสสินุเสศเตตัสธากายาสเปนะนัตะวันนิโนทิมันโตชิติมันโตวันะวันโตยาสัสสินโมระมนาอภิการมุงพิกุณังสัะนิติงวานังเวนทูจะเทวาสาสิจะอาสมมาจะทุเวยัญนาจันทัสูปานิสาเทวาจันทามาภูบุลากิตา สุวิยาสูป,ปานิสาเทวาสุวิยามาไมภูปุรกิตานักขัตตาเนปุระกิตาวาอากูมันทาวะลาหะวาวาสุนางวาสะโวเสธโถสะโกปาคะอุบินทะโทชาเสตสชาสตาจา,ายาสเปนานตาตะวันนินโนติมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโต ยัตส no uh pues ัสิโนโมรมานาอภิจารมพิคูนางสมิต nah ิงวานังอาถาปูสหปูเทวาชลามาคีส ja ิขาฤควาลิธาจาชโลลาชาจะอุมาบุปะนิพาสีโนวารุนาสหธรรมาจะอาจุตาจะอะเนชกา เลยยะรุจิลาอาคูทะอาคูวาสะวเนสินโนท่าปิเตท่สะฮากายาสัพีนานัตตะวันนินโนอิติมันโตชุติมันโตวน,นาวันโตยัส,สัตสิโนโม,มทามานาอะิการมุทุขูดังสันนิติวะนังสัมมาณ <c oughs> ะสัมมานาะ มหาตามานมุนส,มนสามนุสุตมาชิธาปรุตติกาอากูอาคูมนโนปรุตติกาอาถาภูหะระโยเทวาเยจะโลหิตะวาสินโนปาราคามาปาราคาอาูเทวายะสา,าสินโนตเตติทัต,ตถาการยาสเปนานตตะวานินโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสา,าสินโน โมทัมานาอภิการมงคิดภูนางสมิติงวะนางสุก,กังปรุมหาอารุณาอากูขาวะนาสาเวีาะนาาัสาสหโอทาตะทายหาัปงป่าโมกหาอาคูราวาพิจักขนาสะทามาตาหาระคาชาทิ่ตก,กาจายาตาสิโนถานายางอาคาปชนโนโยที่สหาอภาิ สัสตติทัสิตติทัสทากายาสเปนานะตะัตวนนิโนยทมันโตชุติมันโต,น,ตนาวันโตนัิโนโมธมานาอภิการมุงพีู่นางสม,มิติงวานางขีมิยาดุสิตายามากัตตกาจายตติโนสัมปิตกาลามาเตตาโชตินามาจารกา นิมานัตติโนอาคูอาตากูปะระนิมิตาท่าเตเตนท่าสธากายาสัปปนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนาวันโตยาสสิโนโมูทมานาอภิกามุขีขุนนานาทวิติณานาสัตเเตเทวานิกายาตัปปนานัตตะวันนิโนนามันวะยีนะอภัณฑุนเย dan ye tak ita sahapau tak jati makilin o dati na mana sawang tak kemo katarang na thang kian thang wa tatita titang สปาคัสม as <No. S 1> ิติงวานัสหาสัพพามาโลกานางสมาสัมมาพิติธติอุปปันนยุติมันตูพิสมากาโยยัสสุเสวัสสิตะอิสลายาคูปจิกะวัสวัติโนเตสันจะมัชัตโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัม,มเกมาราเสนาอภิกานิปัสสะกันหัสสะมันทียังเอิทาคันหตาพันธัทธะลาคีนะพันธานมัตุโวสมันตาปาริวาเรตะมาโวมุนจิตะ โกจินังอิติปาตาะาหายสิโนกันนเสนังอะเปสัยิปานินาตะมาหะชะสตังกาตวานะเผลระวังยะถาปาวุสโกเมโกฐานายัโตสาวิชุโกตัโรโสปัจจุ ท้าวสิสังกุโตอัตยังวาเสตัณจะสังอวิญญาญาวาวิจิตวาจะขุมมาตตโตอามันติยะสัตถาสาวะเกสระเนระติมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาจะภิกขโวเตจะอาตตะนาสะเบสุตวาพุท้าสัาสนาวิ เคหิปากาโมเมซังรูมัมสิอันชะยิงสัพเพวิชิตะสังขามาพยาติติยาสะติโนโมทันติสหาฟูเตหิสาวะกาเตชะเนสุตาติ